หลังพุ่งตัวออกมาแล้วขับสายไปมาลักษณะคล้ายควบคุมรถไม่ได้ ได้ยินเสียงกรี๊ดด้วยความตกใจ และอีกมุมหนึ่งตรงข้ามร้านขายอาหารตามสั่งจุดเกิดเหตุ หน้าร้านชาวบ้านคุยกันอยู่สองคนและ เรื่องที่ปากน้ำเมื่อวานนี้หกโมงครึ่งกำลังโพเพลเลย ตำรวจเมืองสมุทรปราการรับแจ้งเหตุรถ SUV เสียหลัก พุ่งชนยับเลย รถมอเตอร์ไซค์ร้านข้าวข้างทาง มีผู้บาดเจ็บหกคนในจำนวนนี้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน เป็นผู้หญิง เหตุเกิดในซอยเทศบาลบางปู สี่สิบเจ็ด หรือบางปูใหม่นครโครงการสามหรือว่าซอยโนรี เมืองสมุทรปราการ ผู้บาดเจ็บหกราย
แบ่งเป็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงสี่คนนะคะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็จะมีคนเจ็บที่เป็นผู้หญิงอีกคนนึงท่านนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
อืม
รถ SUV สีบรอนซ์เทาเนี่ยสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือด้านหน้าเนี่ยพังยับเยินเพราะว่าชนเข้ากับหน้าร้านขายอาหารตามสั่ง
อืม
แล้วใต้ท้องรถด้านหน้าเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์สภาพพังยับเยินด้านขวาก็มีร้านข้าวแกงถูกชนข้าวของกระจัดกระจาย
เจ้าหน้าที่ตรวจวงจรปิดไล่ดู มุมแรกร้านค้าแห่งหนึ่งจับภาพรถจอดอยู่ในซอย คนขับ เดินยกของอะไรบางอย่างออกมาจากร้านค้าฝั่งตรงข้าม เอาของใส่รถเสร็จขึ้นรถอ่ะดูเถอะ แล้วรถก็พุ่ง เกือบชนคนเดินอยู่ริมถนน นี่มาแล้ว นั่นแหละฮะ โอ้น่ากลัวไหม อีกมุมหนึ่งหลังพุ่งตัวออกมาแล้วขับสายไปมาลักษณะคล้ายควบคุมรถไม่ได้
ค่ะ
ได้ยินเสียงกรี๊ดด้วยความตกใจ ดูอีกครั้ง นั่น และอีกมุมหนึ่งตรงข้ามร้านขายอาหารตามสั่งจุดเกิดเหตุ หน้าร้านชาวบ้านคุยกันอยู่สองคนและ ก่อนที่คนขับจะเปิดประตูรถลงมา จะมีคนเข้าไปคล้ายจะทำร้ายก็ต้องช่วยกันห้าม นี่ฮะท่านผู้ชม อ่าเปิดไปลงมาสิ โอ้
นี่ค่ะ
นี่ฮะ ต่อมา คนขับรถคันเกิดเหตุ เอส ยู วี คันนี้ชื่อสมเกียรติอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อ้างว่าขับออกจากร้านแก๊สหลังจากนั้นรถเกียร์มันค้าง
ก็เลยบังคับรถไม่ได้ค่ะจนกระทั่งพุ่งชนร้านข้างทาง
เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ดื่มแน่ๆ
ไม่ได้ดื่มมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ร้านแก๊สแล้วเกียร์มันร้านแก๊สแล้วเกียร์มันค้างมันคันเร่งมันบื้อขึ้นมา
เกียร์ค้าง อืม แล้วคือพุ่งชนเขามาเรื่อยๆเลยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าเราขับสายไปสายมา
ไม่สายครับผมบังคับมันอยู่ไงครับให้มันนิ่ง
เราได้ดื่มมาไหม
ผมไม่เคยกินเหล้าครับ
ไม่เคยกินเหล้ายืนยันไม่เคยกิน ไม่ได้ไม่ได้ดื่มเนาะ
ไม่เคยกินนะครับไม่เคยไม่เคยแตะต้องเหล้า
อ่า โอเคโอเคครับ
ยี่สิบสามสิบปีแล้วผมไม่เคยแตะต้องเหล้า
นี่ฮะ เจ้าของร้านขายอาหารตามสั่งยับเลยฟังเสียงมีไหม ยืนอยู่ในร้าน เสียงรถดังใกล้เข้ามาผ่านไปดูปุ๊บมาแล้ว มาแล้ว เออเคราะห์ดีกระโดดหลบทัน
เสียงกรี๊ดนี่ถอยหลังเอื้อกเลย ไม่ทันเลย ลากโต๊ะไปแล้ว
ตอนนั้นพี่กระโดดหนีเลย
เออแป๊บเดียวไม่ถึงวิกรี๊ดเดียวปุ้มนู่นแล้วรถมันพุ่งมาเร็ว แล้วก็เอสตัวเอสมาเลยพุ่งมาใส่ตรงนี้เลยค่ะกับข้าวพี่นี่แหละ
อ๋อของพี่เลยใช่ไหมคะ
เออ แล้วก็ไปกระแทกบ้านนู้นอีกบ้านนู้นเขาก็เจ็บ โต๊ะกระแทกเขาซ้ำยืนอยู่ตรงนี้เลย
ก็เขาอยู่ อ๋อโชคดีไม่โดนใช่ไหมคะ
เกี่ยวไปหน่อยนึงแต่มันไม่ติดเสื้อ
คือคนขับอายุห้าสิบเจ็ดบอกเกียร์ค้างไหนดูตั้งแต่จุดแรก อาจต่อเนื่องไปเลย เอาไปเอาของมาขึ้นรถใช่ไหม
ค่ะ
แล้วขับออกตอนนั้นเนี่ยพุ่งเลย แล้วก็ต่อเนื่องที่ทราย และสุดท้ายก็ มันเกิดในชุมชนเคราะห์ดีจริงๆที่มีผู้บาดเจ็บหกคนเท่านั้นเองคนหนึ่งสาหัส
อืม
มันน่ากลัวมาก
ค่ะ